สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้นะคะ การงาน การเงิน ความรักและสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ท่านจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ มารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ชาวราศีมังกรก็อยากจะขอเตือนท่านก่อนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะมีสิ่งมายั่วยุอารมณ์ของท่าน ทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหง่าย ทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมักจะเจอกับปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ อารมณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่าน จะมีบางท่านก็อาจจะกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่แบบกระวนกระวายใจ หรืออาจจะมีใครบางคนทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห เสียใจ เสียความรู้สึก ทั้งคนที่บ้าน คนสนิท คนที่ทำงานนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องพยายามใจเย็น มีสติ อย่าใจร้อน ระวังคำพูดนะคะ ถ้าหงุดหงิดโมโหห้ามพูดเด็ดขาดนะ ถ้าท่านพูดนี่พังเลยนะ ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ถือสา จะต้องมีสติให้มาก อย่าไปเม้นอะไรในช่องของคนอื่น ในพื้นที่ของคนอื่นด้วย ชาวราศีมังกร ท่านเป็นคนที่รักความยุติธรรม อะไรที่ท่านไม่เห็นว่าไม่ถูกต้อง ท่านพร้อมที่จะพูด ท่านพร้อมที่จะเม้น ฉะนั้นอ่ะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่บางวันก็ใจร้อนนะ แต่เอาเข้าจริงๆ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะค่อนข้างที่จะเก็บตัวให้ท่านลองไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะ ช่วงนี้ท่านเก็บตัวอาจจะด้วยความที่ว่าไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร อยากจะให้เวลากับตัวเอง อยากจะคิดทบทวน อยากจะอยู่ในมุมที่สงบ เพราะว่าอุ๊ยทำงานมาก็เหนื่อยก็วุ่นวายพอละ พอเวลาเลิกงานท่านก็ไม่อยากจะแชทพูดคุยกับใคร ไม่อยากจะโทรคุยกับใคร อยากจะอยู่เงียบๆนะคะ อยากจะ อยู่คนเดียว พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลาย สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ เป็นช่วงที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น ปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไข จะมีการจบสิ้นจากงานเก่า ได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งสติปัญญาดี ท่านจะได้รับข่าวดีและจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ เป็นคนที่วางแผนเก่งนะ ไอเดียเป็นเลิศเลยละไหวพริบดี ถ้ามีปัญหาท่านมักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะ โดดเด่นด้านการแก้ไขปัญหา จะมีการเริ่มต้นใหม่ บางท่านจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์ที่อยากทำด้วยนะคะ โดยภาพรวมยังคงมีเรื่องเหนื่อยกับการทำงาน มีคนจุกจิกใส่ท่าน แต่ถ้าท่านนะคะไม่ถือสา มีสติตั้งใจทำงานบอกได้เลยว่าการทำงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะคะ เป็นที่รักของคนทั่วไปด้วยนะ อืม แต่ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครแค่นั้นเอง นะคะอ่า การงานนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างแหละ มีคนทำให้ท่านเสียใจระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังจะเสียความรู้สึกกับใครบางคนเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมการทำงานก็ต้องเช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงานนะคะ อ่า มีปัญหาแก้ไขได้ อืม ดวงดีนะเนี่ย ชาวราศีมังกร แต่ว่าความเหนื่อยยากลำบากก็เป็นเรื่องปกติ ถ้ามีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงทีนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใจนะ ยังเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ และงานบางอย่างอาจจะมีสะดุดหรือว่าติดขัดอยู่บ้าง ไม่ต้องไปฝืนนะ ถ้าจะแก้ไขก็ค่อยๆแก้นะคะ ให้มีสติ ค่อยๆแก้ แก้ไปตามขั้นตอนแล้วท่านจะแก้ไขได้ไว ถ้าท่านยิ่งใจร้อนยิ่งแก้ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ ในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรก มีดวงได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม หลายท่านนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีคนอุปการะอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถ้ากำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดขอเพียงท่านทำเต็มที่ ท่านก็จะได้เงินนั้นมา ถ้า ท่านพื้นฐานดวงดีดีๆก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่จะได้ไม่มากนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มันจะมีรายรับพิเศษเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดพนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์เซลล์ในหน้าต่างๆ ท่านใดที่กำลังตั้งใจที่จะขายอะไรก็ตามอาจจะเป็นของเก่าของสะสมที่ท่านมีอยู่นะคะ ขอเพียงท่านประกาศและเปิดตัว ใช้คำว่าอะไรโพสต์เยอะๆอยากขายอะไรโพสต์ลงโพสต์ลงในโลกโซเชียลออนไลน์ที่ท่านใช้บ่อยๆนั่นแหละค่ะโอกาสสูงมากที่ท่านจะขายได้ท่านจะประสบความสำเร็จด้านการเงิน นั่นก็หมายความว่าการพูดคุย เรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จ การยื่นเอกสารจะสำเร็จการต่อรองต่างๆจะสำเร็จนะคะ ฉะนั้นลุยให้เต็มที่ ขอเพียงท่านลงมือทำโอกาสและจังหวะด้านการเงินของท่านค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงที่โดดเด่น อย่า รีรออย่ารอช้าอย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะท่านมีดวง ถ้ามีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ในเรื่องเงินเงินทองทองมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่ท่านนั้นติดขัดมีปัญหาด้วยนะคะ ปัญหาด้านการเงินจะได้รับการแก้ไขอุ้ยดวงเด่นนั้นเนี่ย มีผู้สนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำชู จะมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ด้วยอือหือ การเงินถือว่า มีให้ใช้จ่ายคล่องมือนะคะช่วงนี้ อืมการเงินเด่นค่ะแต่ ให้ระมัดระวัง การช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ระวังจะโดน หลอก ใช้ระวังโดนหลอกยืมเงินนอกนั้นไม่มีปัญหาถือว่าท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องค่ะ อืมโดดเด่นโดดเด่นทีนี้ก็มาที่ ความรักนะคะความรักในคนโสดโอ้ยคนโสดช่วงนี้ โอ้ย คนโสดความรักในช่วงนี้ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทำงานอย่างเดียวเลย นะคะ หรือไม่ก็บางท่านถ้ามีคนคุยก็ไม่ไปต่อละถ้ากำลังงอนๆกันอยู่อาจจะห่างกันสักพักนะคะอาจจะอยู่ในช่วงชั่งใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือบางท่านก็ปล่อยมือเลยนะไม่ไปต่อไม่คุยไม่คบไม่ติดต่อใดๆสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะจะมีเรื่องราวน่าใจฟูเกิดขึ้นสำหรับคนชีวิตคู่ ด้านสุขภาพของชาว ราศีมังกรลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังระบบ น้ำภายในร่างกายนะคะและต่อมาให้ท่านระมัดระวัง โรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม มักจะเกิดอาการ ออฟฟิศซินโดรม ปวดเอวหลังคอบ่าไหล่นะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยภาพรวมมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าข่าวดีและโชคลาภของแต่ละท่านจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะ มีเรื่องทำให้ท่านวิตกกังวลใจอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เก็บตัวนะเนี่ย พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ โทรคุยกับเพื่อนที่สนิทสนมก็ได้ แล้วท่านจะมีความรู้สึกว่า อืม มันคลูมากขึ้นนะ รีแลกซ์มากขึ้นนะนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นต้องอาคิดทบทวนนั่นเองค่ะ ส่งผลให้ค่อนข้างที่จะเก็บตัวหรือไม่ก็ไม่อยากจะยุ่งกับใครนะคะ ถ้ามีคู่ก็ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้สวีทหวานแหววก็หาเวลาเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันระยะสั้นๆบ้างก็ได้นะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ